สู้อย่างมีสไตล์
มา คนดู เข้ามาแล้ว ก่อนอื่นเลย กัปตันล่า แป๊บนึง ผมขออนุญาตปรับปุ่มนะ แป๊บนึง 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 รู้สึกว่าจะไม่ชินมือกับปุ่มเท่าไหร่ ปุ่มไม่ชินมือ อ๋อ มา เราก็จะมาเลือกลงนะ คนดูก็ดูนะ ผู้เล่นบนเครื่องบินนะ ผู้เล่นบนเครื่อง ถ้าเกิดว่าเหลือน้อย เราก็เลือกที่จะลงได้เลย สำหรับผมเนี่ย ผมจะเลือกลงเป็นลงสี่นะ น่าจะไม่ค่อยมีคน เนี่ย ผมจะโดดเลย เพราะว่าเราเอานกมา มา วิธีแรกนะ เราก็ลงไปให้ถึงพื้นก่อน ลงไปให้ถึงพื้นอะ ก็แค่ลงไปให้ถึงพื้นอะ ไม่มีอะไรยากหรอก เอาจริง ถ้าตายก็โดดใหม่ <laughs> หยอกๆ มา เราจะมาสอนวิธีการเดินเกมนะ อันนี้แบบจริงจังนะ แต่ว่าผมก็ไม่จริงจัง แต่ว่าเดินเกมเนี่ยใช้ได้จริง บอกเลย ดูคนบนฟ้า ดูว่าเขาลงตรงไหน ผมไม่ได้ใส่หูฟังก็น่าจะยากพอสมควรนะ นี่ฮะ รอเลย เรียบร้อยนะ มีคนโดดมานะ ผมเดาว่าน่าจะอยู่ประมาณด้านนี้ ไหน อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงประมาณแถวเนี้ย แป๊บหนึ่งนะฮะคนดู อันนี้คือแบบ รู้ตัวว่า <laughs> ผมเล่นแบบจริงจัง จริงจังเกินไปเปล่า มา ไม่เป็นไร เราก็ ถ้าเขาจะไปก็ปล่อยเขาไปฮะ เขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปนะฮะ จริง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  เราอย่าไปเศร้าเลยฮะ <coughs> มา ลุย ลุยกันต่อ คลิปนี้ก็ตัดไม่เยอะนะ คือแบบถ้าเสียงขาดๆหายๆก็กูตัดเองเลย <laughs> ผมไม่อยากจะตัดเยอะเท่าไหร่นะฮะ ผมก็จะแบบฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มครับ ฟาร์ม เราจะไม่พูดเรื่องอื่น ฟาร์มไปครับ คือเราโดดมาเนี่ย ถ้าเราได้ช็อตที่เราฆ่าได้นะ เราก็ฆ่าไปเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มของเรื่อยๆนะ ฟาร์มของแบบว่าจนตัวเองพอใจ แต่ว่าผมข้องใจกับไอ้บ้านนี้มากเลย มา ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ หาสิ่งที่เราต้องการนะฮะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ ice wall นะ คือแบบผมเป็นคนลนไงประเด็น ต้องใช้ ice wall เยอะสักหน่อย ฟาร์มครับ ฟาร์มครับ แล้วก็ฟาร์มครับ ไม่มีอะไรยาก วิธีการเล่น ฟาร์มฟาร์มแอบแอบ ฟาร์มฟาร์มแอบแอบ มันคือเกมเอาตัวรอดครับ ถ้าใครจะบอกว่าลูกอีแอบก็เออ ก็เรื่องของมึงอ่ะ ก็กูจะแอบอ่ะ ก็กูเล่นไม่เก่งเนาะ ด่ามันไปเลย เออ คือแบบเราเล่นสไตล์นี้นะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แล้วผมก็จะมาแลก เออ กูแลกแล้วนี่หว่า มา เราจะเล่นเป็นสไตล์เรเก้แล้วกัน โอ้โห ของหล่นหมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย <coughs> มาคนดู เรามายืนแอค แล้วก็จุดต่อไปนะที่ผมจะไปเนี่ยก็ ไม่รู้ ไม่มีเป้าหมาย ไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อยก็พัก ไปฮะ <laughs> วิ่งไปครับ วิ่งไป เราอย่าวิ่งเข้าไอ dead zone นะฮะ เดี๋ยวโดนกระบาลโยก dead zone นี้บอกเลย อื้อหือ ลงทีเดียวนี้มีเกาะบิน ไม่ใช่แค่เกาะบินหรอก เสียชีวิตไปเลย โอ้ย SVD อยากได้มากเลย แต่ว่าเราไม่มีสตางค์ซื้อ ไป วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไป อื้อหือ ผมกลัวแบบคนที่แบบว่าเล่นรถมากเลย ขออนุญาตยิงรถ เกลียดอะไร ฆ่าให้หมด แม้แต่รถเราก็ไม่เว้น เขาเรียกว่าฆ่าหรือยิงทิ้ง <laughs> พูดให้มันฮาๆไง เออ แบบฆ่ารถอะไรเงี้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ มีคนอยู่แถวนี้แล้ว คนดูเห็นปะ จุดแดงๆ เห็นปะ เห็นปะ เออ ถ้าเรามั่นใจนะว่าเราแบบฆ่าเขาได้เนี่ย เราวิ่งวิ่งไปเลย แล้วก็วิ่ง เวลาวิ่งขอบๆนะ ให้วิ่งขอบๆนะ อย่าวิ่งแบบเดือๆ เดือๆ เดือๆ เหมือนผมนะ เขาวิ่งเข้าไปข้างใน
Double kill.
เหลือตรงฝั่งนู้น ด้านล่างก็มีนะ ด้านล่างเนี่ย จะมาแล้วนะ เราก็รอเลย ผมคิดว่าช็อตเนี้ยน่ะ ผมน่าจะเอาเขาได้
Triple kill.
โอเค ประมาณนี้ เล่นให้มันแบบว่ามั่นใจหน่อยนะ คือเรากลัวมากไปก็ไม่ดี เหลือตัวหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเก็บของก่อน แล้วผมก็จะไปเอา ตัวที่ ผมเห็นเมื่อตะกี้นะ นี่เห็นปะ เน้นช็อตมั่นใจฮะ มีระเบิด ปาไป เฮ้ย บึ้ม เรียบร้อย
Quadra kill.
เรียบร้อยฮะ แต่ก็อย่าประมาทเกินนะ เสียงอะไรวะ คือ กระผมไม่ได้ใส่หูฟังนะฮะ <laughs> พอดีหูฟังเสีย เราผมได้หูฟังใหม่ก่อน คนดูจะได้ยินเสียงแบบ เท่ๆเลยอ่ะ แล้วก็ฟาร์มไป ฆ่าคนเสร็จแล้วก็ฟาร์มนะครับ คือเดินเนี้ย เดินเดินเรื่อยๆ คือถ้าแบบ ice wall เยอะเงี้ย คือผมมี ice wall 12 ลูกนะ ถือว่าเยอะไหมเยอะเยอะนะครับ คือบางเกมนี่แบบหา ice wall ยากมากนะ เอาจริง คือหา ice wall ยากมากๆ ถ้าเจอก็คือต้องเก็บอ่ะ ผมเป็นคนที่หิว ice wall มาก อุ๊ย อุ๊ย มีคนฆ่าเจ้าตัวตุ๊กตุ่นไปแล้วนะ อุ๊ย ผม scope ไม่โดน ผม scope ไม่โดน แป๊บนึง ผมขอเปลี่ยนเป็น scope 4ก่อน คือผมซื้อมาแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ มาดิ เฮ้ย ทำไมดาวอ่ะ
Dominating.
เขามี skill นั่นแน่เลย เอาฮีทเอาฮีทโอเค ผมจะเล่นเป็นซองชาร์จแล้วกันนะครับ คือเราแบบ ไม่ได้ยินเสียงนะ เรียบร้อย
Unstoppable.
ประมาณนี้ ช็อตไหนเล่นได้ให้เล่นนะฮะ ช็อตไหนเล่นไม่ได้ก็ถอยนะ นี่คือผมประมาทอยู่นะ <laughs> โอ้ดูดิ ชิปเยอะมาก ไป เราก็จะเข้าวง ด้วยรถของพ่อหนุ่มเมื่อกี้ เลยฮะ ฆ่าเสร็จเราก็ปุ๊บตำแหน่งเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าจังไหน มา เนี่ยพอหน้าวง ถ้าเกิดว่าเป็นช็อตนี้ผมจะปั๊มยานะ ก็คือให้เลือดมันเต็มเอาชัวร์ไว้ก่อน ทำไมผมไม่เล่นสองชั้นเลย ผมไม่ชอบเล่นสองชั้นนะ คนดูอาจจะงงนะเมื่อกี้ แล้วผมก็ไม่ชอบเล่นปืนระเบิดด้วย ผมรู้สึกว่าเวลาผมโดนแล้วแบบ มันหง่อยอะคนดู มันหง่อยเหงา <laughs> ผมยิงแบบ <laughs> เอือมากเลย มา ไม่เป็นไร เนี่ย เน้นช็อตมั่นใจครับ โอเค เขาน่าจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วนะ แต่ก็อย่ามั่นใจเกินนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะแอบได้ แต่คือทุกคนก็ลองคิดดูนะ ถ้าแบบว่าเป็นทุกคนอะ ทุกคนจะวิ่งหนีไหม ถ้าเป็นช็อตเนี้ยคือความคิดผมอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบ ไม่มีไอ้วอล แน่นอน
Rampage.
โอ้โห ช็อตนี้คือแบบพลาดเยอะมาก มาลุยต่อ โอเค ด้านล่างเหลือ หกคนต่อสู้ เขาเรียกว่าอะไรว่า 6 คนสุดท้าย โอเค เดี๋ยวผมไปเก็บด้านบนก่อน เน้นชัวร์ เน้นชัวร์ ตรงไหนบ้างอะ ขอตั้งใจแป๊บคนดู คนดู เกมจะจบแล้ว ขอตั้งใจเล่นก่อน เห็นละ
Killing spree.
ร่วงเลย เฮ้ย ไม่มียาเหรอ โดนยิงจากไหนนะ แป๊บนึงนะ ขอซ่อมเกราะก่อน ตอนนี้ ผู้เล่นเหลืออยู่กัน 4 คน ศัตรูเหลือ 3 ถ้าเราบอกศัตรูเหลือ 4 ก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นศัตรูตัวเองไม่ได้ มา มา นี่ไง 1 ตัว ผมเจอแล้ว โอเค เขาเสียโคโน่นะ เรารอเลย แล้วก็ดูข้างๆ รู้สึกว่าจะเป็น SVD อย่าให้เขายิงโดนหัวนะ เล่นมุมบักไปฮะ เล่นได้เล่นไป มา ถ้าผมพลาดขอโทษด้วยนะ เฮ้ย เขาจะลงด้านนี้ เรียบร้อย
Killing spree.
มา เหลือกี่ตัว เหลือตัวสุดท้าย มีไอวอลไหม คือแบบมือ ไม่ใช่มือ มือนี่แบบเตรียมกดไอวอลเลยนะ ดันไปฮะ แล้วก็ดู ถ้าเป็นคนที่ดูเกมออกเนี่ย เออ ผมไม่ได้บอกหรอกว่าผมแบบเก่งอะไรเงี้ยนะ แต่คือมันไม่มีที่แอบเลยไง เราก็ต้องคิดว่ามันอยู่ เห็นปะ เออ ประมาณนั้นนะ เราก็จะใช้ระเบิดที่เราสะสมมา ปาไป สิตาย เรียบร้อย เรียบร้อย
Killing spree.
เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมคลิปถึงตอนสุดท้ายนะครับ ก็เล่นช็อตมั่นใจนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ